ผม เจ้าแมว ไปทิ้ง บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับผมโอปราจะเจ ผมโดนแมว ตัวใหม่กัด ที่เพิ่งรับมาแมว 300,000 บาท กัด กูอีกแล้วไม่ใช่อีกแล้วสิตัวนี้ไม่ใช่อีกแล้วหมายถึงว่าทุกตัว ที่ซื้อมาทำไมตอนวันแรกมันต้องกัดกูตอนเอสเมอร์วันแรกมันก็กัดผมเหมือนกันเลือดออกเข้าโรงพยาบาลตามคลิปเลย ดู
ทุกคนเลยชี่โดนเอสเมอร์กัดดูดิ
ทุกตัว รู้สึกว่าเดปาร์ตก็เคยโดน ถากมั้งอาบูก็เคยกัดคือไม่ว่าจะตัวไหน แม่งกัดกูทุกตัว มันเกลียดอะไรผมครับ คือผมเพิ่งรับแมวตัวนี้มาเมื่อคืนเลยนะเมื่อวานกลางวันเมื่อวานไม่อยากให้น้องเขาแบบเหงาไงเพราะตอนนี้ต้องเลี้ยงแยกกับ เอสเอ้ยอีกอะเอสเมอร์ คำนี้มันคุ้นคือผมต้องแยกให้มันไม่อยู่ใกล้ลิซ่าหรือว่า ปอจืดนะใช่เพราะว่ามันต้องกักตัวไว้ก่อนเพราะว่าระวังเรื่องโรคอะไรกันเงี้ยต้องเช็คก่อนนะหมอบอกให้เว้นไว้ก่อนผมก็เลยพาน้องเขาไปนอนกับผมนะมันจะชอบแบบว่ามาอ้อนๆใช่ไหมแต่มันก็จะกัดเว้ยผมนึกว่ามันกัดเล่นมันกัดเล่นๆแต่ไม่กัดจริงจังนะแต่ว่าฟันมันคมมากเหมือนกับว่ามันคันฟันอยู่อะแล้วเนี่ยเช้าวันเนี้ยนะคนอยู่ดีมันก็ขึ้นมาร้องร้องร้องมันก็มาอ้อนผมแล้วก็ หน้ามันถูใช่ถูถูถูแล้วก็ อย่างเงี้ยมันกัดกูไง แต่มันกัดเบาๆทุกคนมันไม่กัดแรงหรอกมันกัดเบาๆแต่ว่าเนี่ยได้แผลมันเป็นอย่างนี้แหละ ว่าแล้วก็ลืมทำล้างแผลเลยล้างแผลมันนะ วิธีปฐมพยาบาลเมื่อโดนหมาและแมวกัดหรือสัตว์เลี้ยงตัวเดิมกัดเบื้องต้นถูสบู่ถูไปเลย15 ทีถูแรงๆนะไม่ต้องไปออมมือให้แม่ พอถูไปแล้วนะคนก็ล้างน้ำเยอะเลยเพราะว่าพวกสบู่อะไรเงี้ยมันสามารถฆ่าเชื้อได้นะเชื้อมันตายง่ายเชื้อพิษสุนัขบ้ามันอ่อนแต่ว่า มันก็ฝังอยู่ในร่างกายเราได้เหมือนกัน ถ้าใครไม่เคยฉีดยาพิษสุนัขบ้าเลยเนี่ยต้องไปฉีดนะต้องฉีดนะเกิดโดนรอบแรกคือกันไว้ก่อนแต่ผมว่าเคยฉีดมาทุกปีแล้ว วันนี้ก็ไปฉีดเหมือนกัน ไม่นานมาเนี่ยประมาณ อาทิตย์2 อาทิตย์เองอะผมเล่นกับปอจือเนาะปอจือก็มีอาการเหมือนกันเลยคือแบบมันน่าจะเริ่มคันฟันทุกคนมันแบบอยู่ดีก็แบบมันเลียมือเลียแขนเงี้ยแล้วก็อยู่ก็งับเลยอะงัดอ่างแล้วก็กัดเนี้ยอ่างมันกัดแบบจริงจังอะแบบมันน่าจะคันฟันนะก็เลยว่าเฮ้ยฉีดกันไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่ามันมีแมวเด็กตั้ง2ตัวนะทั้งปอจือแล้วก็ไอตัวใหม่ 300,000 บาทเนี่ยนะ ก็ วันนี้ผมเลยตัดสินใจนะทุกคนผมต้องไปฉีดยา และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมต้องทำอ่ะ ผม จะเอาแมว 300,000 บาท ไปทิ้งครับ ไม่คุ้มเลยซื้อแมวมา 300,000 แต่แมวมันมากัดเราเรื่อยๆมันไม่คุ้มที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับผม ผม จะเอาแมว ไปทิ้ง ครั้งนี้ เรียบร้อยอาบน้ำพร้อมไปโรงพยาบาล นี่เลยเจ้าตัวปัญหา ไม่ต้องมาทำไมอึกอักอึกอัก อะไร ไม่ต้องแววเลยนี่อะไร ยังไม่หลบหน้าหลบตานี่อะไร ไม่ได้มาโถเป็นแผลอันนี้คือฟันนะครับทุกคนไม่ใช่รอยเล็บมันนะเลือดมันหยุดช้ามากเพราะว่ามันเป็นตรงข้อเนี่ยพับพอดีนะ2 จุดเลยนะทุกคน ผมก็ไม่รู้นะทุกคนว่าทำไมแบบว่ามันถึงกัดวะหรือมันกัดเล่นหรือมันกัดจริงจังมันเกลียดกูเพราะว่าเกิดใครรู้นะก็คอมเมนต์หน่อยนะผมก็เลี้ยงแมวมาหลายตัวแล้วก็ยังไม่รู้นะว่าแบบทำไมบางตัวมันกัดแต่ให้รู้สึกคือรู้สึกว่าไอ้เปาเจอมันคันฟันไงแต่มันกัดแบบแทบตลอดเวลาแต่ตัวเนี้ยมันชอบมาอ้อนมันก็กัดเลยแต่มัน purring นะทุกคนตอนนั้นอ้อนคือแบบมันกำลังแบบมีความสุขแล้วมันก็มากัดเราแบบมีความสุขกัดแบบมีความสุข ใช่สิคงเห็นกูเป็นทาสแต่แน่นอน พูดแล้วต้องไม่คืนคำ ดูมัน เนี่ยทำเงี้ยอย่ากูทิ้งมึงไม่ลงเนี่ยฮะ ไหนมองเห็นไหมเนี่ยมามุดมุดอยู่เนี่ยดูมัน มันก็น่ารักอยู่ดีอ่ะเดี๋ยวมันจะกัดมันจะนิสัยไม่ดีไอ้ไม่รู้สึก ไม่ไหนไม่ได้ไปไหนแล้วหางมึงใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องมาทำตาฟ้าไฟ ไม่ต้องมาหลบหน้าหลบตา ไม่ต้องมาทำเป็นหูทวนลม ไม่ต้องมาทำเนี่ยไอ้นะมันอ้อนอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ มันก็ชอบมาอ้อนอย่างเงี้ยฮะ มันน่ารักจังเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายเจ้าแมว 300,000 ก็เดี๋ยวผมจะเอาน้องไปปล่อยตอนนี้ผมไปฉีดยาพอดีนะฮะทุกคนใครอยากเก็บเลี้ยงก็หา location ที่ผมไปโรงพยาบาลเองนะ ผมจะปล่อยแถวนั้นแหละ ตุ้ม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  ตุ้ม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  I'm Batman.
เดี๋ยว ไว้ข้างหน้าดีกว่า ไม่ต้องมาร้อง ไม่ต้องมาง้อตอนนี้ มึงกัดกูดิล่ะ โอ้ยได้ละเลย รู้ตัวสิ คนจะโดนทิ้งเธอรู้บ้างไหมถ้าเธอจะไปเธอก็โดนทิ้งเธอจะโดนทิ้ง ร้องอะไรเนี่ย เฮ้ยสบายจุง ไม่ต้องขับเอง <laughs> ขโมยรถแฟนมาใช้มันดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> ก็ใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วทุกคนก็ ทิ้งน้องผมจะเนียนๆนะ ทิ้งน้องไว้เลยตอนนี้ผมกำลังจะไปฉีดยาผมขอโทษครับที่ผมต้องทำอย่างนี้แต่ว่ามัน เปลี่ยนเลนหน่อย แต่มันแบบ มันเปลี่ยนเลนเองหน่อย เปลี่ยนเลนเองวะ เอาไปเนี่ย มันมีกลิ่นอะไรเนี่ย กลิ่นโอ้ย ชิบหายแล้วเนื้อสัตว์รถจุมม่าด้วย ชิบหาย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  กลัวโดนจุมม่าด่า เนื้อโบมันเนื้อโบมัน มันชอบเยี่ยวจริงๆด้วยโอ้ยกล้องร้อนอีกเพราะว่าคือตัวเนี้ยร้านเขาบอกว่ามันชอบฉี่ตอนแบบเดินทางนะอย่าต้องฝึกน้องซะหน่อยงั้นน้องจะฉี่แล้วแบบไปพาไปเที่ยวไม่ได้เลย เนี่ยมันฉี่แล้วกบพยายามกบอีก ถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยไม่ให้ดูนานเดี๋ยวจะดูว่าผมเอาไปทิ้งที่ไหนอย่าหาผมใจร้ายนะทุกคนคือถ้าเกิดแมวกัดแล้วดุขนาดเนี้ยผมว่ายากที่จะเลี้ยงไว้นะเพราะว่าคนอื่นก็จะไม่กล้าเล่นกับน้องนะแล้วเขาก็แบบไม่อยากจะไม่รักไม่เลี้ยงอะไรเงี้ยมันก็แบบเป็นแมวที่อยากจะขาดความรักในอนาคตด้วยแล้วคนจะแบบปล่อยเขาละเลยอ่ะ มันจะกลายเป็นแค่สัตว์ป่าหนึ่งตัวนะเพราะฉะนั้น ให้เขาคืนสู่ป่าดีกว่านี่เลย ลาก่อย ไอแมว300,000เยี่ยวแตก ลาบอกลา ถึงเวลาบอกลากันแล้วล่ะ ไปหลุมไหนยังไม่ได้หลุมนั้นเลยดีไหม อยู่ในหลุมนั้นเลย เดี๋ยวพุ่มไม้นี่ ไม่เอาเหรอนี่ดีกว่า ให้แบบว่า คนมาเจอ เหมือนเด็กในใบไผ่นะ ไปนะ ลูก อยากกัดดีนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 หมด ไปแล้ววิ่งแล้วเด้อ ไปฉีดยาต่อ โอเคทุกคนตอนนี้เราจอดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวผมไปฉีดยาก่อนเนาะแต่คิดว่าหมอน่าจะฉีดแค่ไหล่อะแค่กระตุ้นมั้งเพราะว่าผมเคยฉีดมาทุกปีอะเนาะ ร้องอะไร อย่ามาทิ้งจริงเลยนี่ก็คืออย่างเงี้ยคนคือผมมาทำใจทิ้งแมวอย่างนั้นลงไม่ลงครับมันจะดูแบบว่า มันจะดูเป็นคนโหดร้ายเกินไปครับที่เอาแมวไปทิ้งกลางที่สาธารณะแล้วแบบเฮ้ยมันเลี้ยงของ ผมจำไม่ได้นะครับ ผมเลยคิดแผนใหม่เว้ยก็เมื่อกี้ที่มันโจ่งแจ้งกล้องวงจรปิดมันดีคนมันเห็นเยอะเพราะฉะนั้นผมจะ ทิ้งไว้บนรถปล่อยมันไว้บนรถเลย มันก็สลบคารถนี่แหละ ลาก่อนนะจะมา300,000กลับมาขอให้ สบายนะจ๊ะ ไป เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ ทำแผลแล้วก็ฉีดสุนัขบ้านะฮะเป็นกระตุ้น2 เข็มนะเป็นกระบาดทะยักมั้งอีก3 วันต้องมาอีกทีนึงนะนี่คือเรื่องที่แบบว่าน่าปวดใจที่สุดนะครับคือการที่เราโดนหมากัดอะมันไม่ใช่ว่าฉีดกระตุ้นทีแล้วมันจบไง3 วันต้องมาอีกแล้วซึ่งแบบผมหาเวลามายากมาเลยทุกวันนี้ทำงาน จะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นนะทุกคน เอามันยังไม่ตายอีกเหรอทุกคน มันยังไม่ตาย เพราะจริงๆไม่มีอะไรนะทุกคนคือไม่ได้ตั้งใจจะหมามาทิ้งหรือแมวมาทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเราแค่เป็นโจ๊กขำๆนะจริงๆแล้วก็แค่จะมาบอกว่าโดนหมากัด โดนแมวกัดแล้วมาฉีดวัคซีน แล้วก็เดี๋ยวจะคนจะหาว่าเฮ้ยทิ้งแมวไว้บนรถมันจะตายหาไหมอ๋อไม่เป็นไรนะครับคนพอดีแอบขโมยรถเทสลาของจุมมามานะครับมันจะมีโหมดเนี่ยครับตั้งเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะมันจะปรับเปิดแอร์ให้สัตว์เลี้ยงอยู่ตลอดเวลาตอนที่เราไม่อยู่บนรถนะครับ น้องก็เลยอยู่ได้อย่างสบายใจ เนี่ยมันเงี้ยอยู่เนี่ยสำหรับคนที่แบบว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะไม่ว่าคุณจะแบบเลี้ยงหรือเปล่าหรือว่าคุณคุกคีกับเพื่อนหรือว่าไปร้านคาเฟ่ที่มันเป็นแมวบ่อยก็อยากให้แนะนำว่าฉีดวัคซีนไว้ก่อนเนาะครั้งแรกถ้าเกิดโดนหมากัดนะผมเคยฉีดประมาณ10 กว่าเข็มมา10 12หรือ15หรือ18เข็มนี่แหละจำไม่ได้นะคือมันแค่โดนแบบ เสี้ยวนิดเดียวคือแบบมันยังไม่เข้าลึกเลยมันแค่แบบเจาะเข้าไปแค่เป็นรูเล็กๆนะหมอเขาต้องแบบคว้านเนื้อผมออกนะแล้วก็ฉีด เข็มอะฉีดยาไปที่นิ้วโป้งอะแต่ถ้าเกิดเราฉีดไปแล้วแล้วเราไปโดนกัดก็แค่มาหาหมอแล้วกระตุ้นนะครับคนก็ฉีดวันแรกเนี่ยเลข3 วันก็มาฉีดกระตุ้นอีกรอบหนึ่งซึ่งผมก็เลยขอหมอว่าอย่าผมมาดึกๆแล้วกันเพราะว่าปกติตอนเราไปโดนหมากัดเงี้ยเราเดินไปที่ห้องฉุกเฉินนะทุกคนไม่ต้องไปที่แผนกต่างๆ ไปบอกเขาที่ห้องฉุกเฉินได้เลยเสียตังค์ ซื้อแมวมาไม่พอเสียค่ายาอีก ตอนนี้ทำฟัน 15,000โอเควันนี้ค่าเสียหายนะครับประมาณ 3,500 บาทนะฮะ ก็ถือว่า แพงไหมเดี๋ยวโอเคก็โอเคนะเพราะว่าเขาก็รักษาดีเนาะวัคซีนอะไรเขาก็ค่อนข้างดีหมดนะทุกคนเนี่ยแหละคือคร่าวๆสำหรับการโดนแมวกัดซึ่งผมว่าทุกคนก็น่าจะดูผมตั้งแต่ปีก่อนแล้วว่าผมโดนกัดมาทุกวันทุกปีเพิ่งซื้อวันเดียววันเดียวจริงๆนี่แค่1 วันนะ โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะจะทิ้งหนูลงนะตัวตั้ง300,000ทิ้งลงนี่ร้องไห้นะเนี่ยแค่หนูจะป่วยหรือโดนไปอะไรไปพอก็ร้องไห้แล้วตังค์หมดแล้วลูกเอ้ยไม่น่าเหมือนเอสเมอร์เนี่ยผมเห็นแล้วแบบไม่รู้อะบอกไม่ถูกอะแต่มันมีความสุขตอนได้มองมันรู้สึกแบบ เหมือนยังได้เล่นกับเอสเมอร์อยู่ด้วย ก็อย่าต้องรอลุ้นนะว่าปอจืดโตมาจะหน้าเหมือนเอสเมอร์ไหมเกิดหน้าเหมือนเอสเมอร์ก็แบบว่า ก็ดีอ่ะคิดถึงมันว่ะ จริงคิดถึงเอสเมอร์มากเลยอะทุกคน ไม่รู้จะไหนแทนเอสเมอร์ได้จริงๆ ไปครับทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดด้วยกดแชร์เลยวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันแล้วเกิดใครจะเอาแมว 300,000 ผมไปไม่ต้องมานะครับผมพูดเล่นนะครับผมไม่ทิ้งเขานะผมแค่คอนเทนต์ขำๆนะครับผมที่หลักๆคือต้องการให้สาระเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับผมเอาไปแล้วนะครับแล้วเจอกันครับกับโอปป้าตาจรีอิสปรากีเอสปรากา